พวกเราสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม พวกเราคือ
One, two, three, let's go!
เราเปิดห้องเปิดไม่ได้ไปดูกันต่อ
โอเคสามสี่สามสี่ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
ไม่ ได้เหรอ ตาลอ
สามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
Slunflava อ่าวันนี้สถานที่แปลกๆใช่ไหม
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อืม วันนี้เราจะมาทัวร์หอในคณะแพทย์ค่ะ เย้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปเลย
ตามมาเลยค่ะ ว่าค่ะว่าค่ะนี่ลิฟค่ะ
อ่า
ก็หอในเนาะมันจะแบ่งเป็นหลายเฟสด้วยกันคือแบ่งผู้ชายกับผู้หญิง แต่ว่าเราก็จะมาดูเฟส A กับเฟส B ก็จะเป็นของผู้หญิงกันนะคะ ซึ่งลูกตาลกับตากล้องเนี่ยจะอยู่เฟส A แต่ว่าปอปอกับทรายจะอยู่เฟส B อ่าไปดูกันเลย
เพราะว่า
จะได้เห็นความจริง
อันนี้ก็ จะเป็นห้องของเรานะคะ คือห้องของเราก็จะเป็นห้องแบบนี้ทุกห้องเลย จะมีเตียงสองชั้น แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือสองข้างแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็แบบเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ค่ะ
เพิ่งจัดนะคะเพิ่งจัด
แล้วก็ข้างหลังเราก็จะมีเป็นระเบียงเนาะแบบเอาไว้ตากผ้าทำนู่นทำนี่รับลมชมวิวอะไรก็ได้
อืม
อืม อ๋อ อยากจะบอกว่าหอที่เราอยู่นะคะ คือหอแพทย์สี่ค่ะ คือหอแพทย์มันจะมีหลายหอแล้วเราอยู่หอแพทย์สี่ซึ่งเป็นหอที่มีแอร์ค่ะ
เย้
เย้
แต่ว่าห้องเราแอร์มีปัญหานิดหน่อยนะคะ
แต่ว่า ใช
ก็เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าทรายถึงพัดลมขึ้นมา
่ แต่ว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าตรงหอนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีห้องครัวส่วนรวมเป็นแบบมีไมโครเวฟมีตู้เย็นอะไรไว้ให้พร้อม
ค่ะก็ในห้องครัวเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนี่นะคะกาต้มน้ำหม้อหุงข้าวสำหรับใครที่อยากทำอาหารกินเอง แล้วก็เราก็จะมีไมโครเ
ฟนะคะ ก็คือเราก็สามารถซื้อของเซเว่นแล้วก็มาเวฟไว้ได้ แล้วก่อนอื่นก่อนที่เราจะเวฟเราต้องเอาไปไว้ไหนก่อนคะพี่ปอปอ ค่ะก่อนที่เราจะไปเวฟนะคะเราก็จะมีตู้เย็นไซส์ใหญ่มากบิ๊กบึ้มเลยค่ะ ซึ่งสามารถเก็บได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อปฏิบัติ ซึ่งก็ให้ทุกคนมาอ่านตรงนี้เนาะให้ทำตาม ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ลูกตาลพูดเรื่องเซเว่นก็แปลว่าใต้หอเรามีอะไรคะ
เรามีตู้สวัสดิการค่ะเป็นของเซเว่นเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ เหมือนขายให้เซเว่นเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ และถ้าใครนะคะแบบไม่มีเพื่อนกินข้าวในห้องนะคะ ก็มานั่งกินข้าวกับเพื่อนส่วนรวมในครัวได้ค่ะ
กุ๊กกิ๊กกินอะไรคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ของว่างค่ะ โอเคค่ะ
มีห้องน้ำส่วนรวม
ใช่ ใช่
อยู่ทั้งสองฝั่ง
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูกัน
ใช่แล้วก็เตียงก็คือเห็นแล้วมีสองชั้นก็คือแน่นอนว่าเราก็จะต้องอยู่กันเป็นเมดนะคะ ซึ่งอ่าแต่ว่าอันนี้คือไม่ไม่ได้แถมมีแต่เบาะให้นะคะ ถ้าเข้ามาจริงๆแล้วถ้าปูอะไรอย่างนี้ก็ต้องเตรียม แล้วก็ไม่ได้แถมนางแบบให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ห้องเราไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนเมื่อวานอะเราเพิ่งไปโฮมโปรมาแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
ไปซื้อของที่มันจะเป็นสำหรับผู้หญิงมา
ใช่ค่ะนั่นคืออะไรคะ
คืออะไรคะพี่ตุ๊กตาคืออะไรคะ
นั่นก็คือกระจกอันนี้นั่นเองค่ะอ่าให้เห็นแค่ครึ่งตัวนะคะอยากอยากให้เห็นอันนี้ไหม
พี่ปอปอโพสกับกระจกให้ดูหน่อยค่ะ
ยังไงดีอะค่ะคนไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ
หันหน้าหากระจกนี่เผื่อสปอนกระจกเข้านะคะไป
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมีกระจกที่ดีกว่าอันนี้ไหมอะคะถ้ามีก็เข้าได้นะคะค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากแต่งห้องนี้เนาะมันเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยก็
จริงๆมันจัดให้มินิมอลได้เนาะ
เออ
อืมใช่
ทราย
ใช่ใช่แต่ว่าเนื่องจาก
แต่พวกเราเยอะ
เออของเยอะอะเราจัดอะไรไม่ได้กว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากจัดก็เอาของมาน้อยๆนะคะ แล้วก็แต่งห้องได้ตามสบายเลย
อืม
เขาไม่ค่อยว่าอะไร
ไม่ว่าไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่าจะไม่ว่า
ดูจากรอยต่างๆน่าจะไม่ว่านะคะ
น่าจะไม่ว่าง
โอเค
อันนี้ก็หมดไปแล้วสำหรับห้องนอนเนาะ เดี๋ยวเราไปดู
ห้องน้ำกับห้องครัวไหม
ได้ค่ะ ไปดูกันเลย เรา warp ไหมเรา warp กระโดด กระโดดกระโดดกระโดดได้ได้
กระโดดกระโดดกระโดดได้
ได้เดี๋ยวมาเราไปดูกันเลยนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เย้พวกเรามาอยู่กันที่
เห็นแบบนี้
ห้องครัว
เฮ้ย
ห้องนอน
เฮ้ย ห้องอะไรคะ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ คืออยากจะเล่นอีกสักมุกนะคะแต่ตอบไม่ได้เอาแบบแบบ
เอาใหม่แบบแบบเฮ้ยแล้วแบบถูกแล้วอย่างเงี้ย
เออ เอาไปเอาไป
เย้ วันนี้เรามาอยู่ห้องไหนกันคะ ห้องหน้าตาแบบนี้ ห้องครัว
เฮ้ย
ห้องนอน
เฮ้ย ห้องน้ำ เฮ้ย ถูกแล้ว
อ่า ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีซิงค์เรียงรายอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราจะแยกเป็นห้องอาบน้ำกับห้องน้ำอืม
อ่าของเราก็คือห้องน้ำ
เราก็จะเป็นห้องน้ำสะอาดสะอ้านมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ทุกวันนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็สำหรับห้อง
ห้องอาบน้ำก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้ก็จะแยกกันหน่อยนึง
ใช่ใครเหงาก็เปิดเพลงได้นะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็
สำหรับใครที่จะมาอยู่นะคะแนะนำให้ซื้อรองเท้าแตะแบบ
ใช่
เขาเรียก
แบบไม่ต้องแพงมากอะค่ะ
สำหรับมาใส่เข้าห้องน้ำด้วยเพราะว่าพื้นจะได้สะอาดสะอาดแบบล้างเท้าเสร็จก็ออกไปก็เช็ดรองเท้าแล้วก็เดินออกไป ไม่งั้นเท้าเราจะดำแล้วเหยียบย่ำเข้ามาทำให้ห้องน้ำเราไม่สะอาดนะคะ
เหยียบย่ำเลย
เหยียบย่ำเลย
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตัวละครลับของเราวันนี้คือใคร อยากรู้ไหมคะซิงค่ะซิงจบ ภาพของภาพสะท้อนของเงากระจกนะคะก็จะเป็นพวกเรา ใครอ่ะเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่โอเค ตากล้องของเรานั่นเองค่ะ ตัวละครลับแจกว้าค่ะแจกว้าในไอจีค่ะ ก็จะเป็น roommate ของพี่ตาลเองค่ะ
เราจะไปดูห้องคอมพิวเตอร์กับห้องอ่านหนังสือกันไหมคะว่าเอ๊ะมันคือยังไงเราจะอ่านหนังสือได้ตรงไหนบ้าง
อืมหอนี้มันครบครันเนี่ย
จริงแต่เดี๋ยวเราไป กันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสุดล้ำของคณะแพทย์เอง
ลองเราแบบ
เข้าไปดูข้างในกันค่ะ
มาหา research อ่านได้อะไรอย่างนี้
แน่ แล้วก็เราจะพาไปดูห้องอ่านหนังสือกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องอ่านหนังสือนะคะ ก็จะมีทั้งพัดลมทั้งแอร์เป็นโต๊ะนั่งสบายๆนั่งคุยกันได้หลายคนแบบมาอ่านหนังสือกับเพื่อนจับกลุ่มกันมาก็ได้นะคะ
เดี๋ยวไปดูห้องนิดนึงสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
แล้วก็เราจะไปดู ห้องที่เราใช้ทำกิจกรรมข้างล่างแล้วก็สนามกีฬาเนาะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราเล่นกีฬากันตรงไหน
ใช่แล้วก็เรื่องซักผ้าด้วยเราจะพาไปดู
ไปกันเลยค่ะ คือห้องที่เราใช้ทำกิจกรรมกันปกตินะคะ ก็คือเราจะใช้ซ้อม cover dance ซ้อมการแสดงซ้อมดาวเดือนทำทุกอย่างเลยในห้องนี้ค่ะ มันชื่อว่าห้องแพทยศาสตร์การแสดงค่ะ คือเราเรียนแพทย์มาก็ไม่ได้ มีความรู้แค่ <laughs> การแพทย์เท่านั้น แต่ว่าเราก็ยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างค่ะ แล้วก็เราจะไปดูกันไปดูฝั่งนู้นมันมีอะไรคะพี่ปอปอ
ฝั่งนู้นมีเครื่องซักผ้า
ไปดูกัน
อ่าไปดูกันค่ะว่าเครื่องซักผ้าคณะแพทย์มันต่างจากคณะอื่น
แล้วก็จะมี เครื่องซักผ้า เรียงรายแบบนี้นะคะก็คือถ้าเกิดใครจะมาใช้ก็หยอดเหรียญยี่สิบบาทลงไปค่ะ อืม ก็เรียบร้อยเราก็จะได้ผ้าที่สะอาด งดงาม <laughs> แล้วก็เราจะพาไปดูพาไปดูสนามบาสค่ะ เรา
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวบ้านเราค่ะ
ไม่ข้อบาทก็เอา ไม่ข้อบาทบาทโชว์เลยค่ะเดี๋ยวไปเอฟเฟกต์ ขูดค่ะ ขูดค่ะ ทำแต่ว่าใครใส่ได้ พูดทำไมปวด เย้ อายจัง
นี่นะคะก็เป็นสนามบาสของ
หอ หอ คณะแพทย์นะคะ
คือปกติแล้วมันไม่ค่อยมีใครมาเล่นนะคะเพราะทุกคนกลับหอแล้วก็นอนเนาะแต่ว่า
อืม แต่ว่าเวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็แบบเออมาซ้อมมาเล่นมาผ่อนคลาย
ก็สำหรับใครที่อยากออกกำลังกายแบบมาวิ่งอะไรก็วิ่งรอบสนามได้เนาะน้องพี่ลูกตาลเดี๋ยวเราก็จะมาวิ่งกันเนาะค่ะแน่นอนคนฟิตสองพันโชว์ค่ะไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะโอ้โหลงด้วยนะคะ อ่า เราพาไปดูตู้สวัสดิการไหมคะไปค่ะ ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ที่นี่มีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ มานั่งค่ะแค่
เฮ้ยขอหน้า ตรงนี้ก็เราต้องเราต้องแยกขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าใครขยะรีไซเคิลอย่าลืมนะคะ
นี่นะคะก็เป็นตู้สวัสดิการของหอเราซึ่งเดี๋ยวพี่ลูกตาลเนี่ยจะกดโชว์
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะพี่ลูกตาลอยากกินอะไรคะ
อยากกินเป๊ปซี่ค่ะเป็นคนไม่ค่อยรักสุขภาพ
เบอร์นะคะ ไม่ไม่สปอนเซอร์เราจะเบอร์ค่ะ
นี่นี่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของคณะ ของคณะเราเลย
มันทอนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันไม่โกงค่ะ
อุ้ยขยับไป
ที่ที่จอดรถก็คือทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์เยอะมาก ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเยอะจนอาจจะไม่มี
แล้วถ้าใครแล้วถ้าไม่มีรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์นี่ พวกเธอไปไหนมาไหนกันยังไงอ่ะ
ก็อย่างพวกเราปีสองใช่ไหมเราก็จะเรียนที่อาคารเวทเราเราสามารถเดินไปเรียนได้เลยเนาะเพราะว่ามันใกล้มากแบบเดินแป๊บเดียวอะไม่นาน
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่า จะไปที่อื่นอย่างเงี้ยก็สามารถนั่ง shuttle bus ไปได้เพราะว่า shuttle bus จะผ่านฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ shuttle bus มันสะดวกสบาย
ที่หนึ่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ผิด
เดี๋ยวเรา
ฝั่งนี้กับ
แปะลิงก์เออเป็นเว็บของ Shuttle Bus เป็น map ให้แล้วกันนะคะ
เราสามารถดูได้แบบ real time ด้วยนะคะ
วิธีหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือหาเพื่อนที่ขับรถได้ค่ะ แล้วก็ไปกับมันเลยค่ะ
ก็ก่อนเปิดบล็อกนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนดีคะ
อ่า
เฮ้ยที่ไหนนะ
ไว้เป็นความลับค่ะ เราไปเจอกันที่นู่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ว้าวเลยค่ะ
วับกันวับกัน อ้าวไม่มีมือเหรอ
สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่กันที่จวนคาเฟ่จวนคาเฟ่จวนคาเฟ่ เย้ เย้ เราก็ <laughs> เอาใหม่ ค่ะ ก็ เราก็พาทุกคนมาพักผ่อนกับเราในวันหยุดปิดบล็อกสองวันของเรานะคะ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าแบบเออขอนแก่นก็แบบมีที่เที่ยวอยู่ใช่ไหมทุกคน
ใช่ มีอีกเยอะเลยแบบไม่ใช่แค่ที่นี่เนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็แบบมีดนตรีสดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่า Slunflava อยู่กันครบสี่คน ตากล้องก็มาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคนเฮ้ย
แล้วใครเป็นคนไทย
ใช่อ่ะเรามีตัวละครลับเยอะนะวันนี้ ขอเชิญตัวละครลับมาได้เลยค่ะ อ่า ค่ะ ก็ขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราตัวละครลับนั่นเอง ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ่า ฟ้าก็เป็นเพื่อนเรานะคะ คือกลุ่มเดียวกันนั่นเอง จริงๆกลุ่มเราชื่อกลุ่มว่า
หอนี้มีรักค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ก็ฟ้าเป็นเอ่อตากล้องพิเศษตากล้องจำเป็นนะคะ
จำเป็นค่ะ
มาให้เรากับแพรนะคะสองคน
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ตากล้องสองคนโผล่มาในคลิปเราบ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
คอมเมนต์
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ฝากช่องเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่องส Slunflava ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
แค่ละแค่ละฝากไหม
ก็ขอฝากช่องของเพื่อนด้วยเหมือนกันนะคะ Slunflava ค่ะ S
ขี้กบอ่ะ
F A F A
F L A V A
อ่า
รู้เลยค่ะว่าเพื่อนๆดูคลิปเราบ่อยแค่ไหน
วันนี้ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวหอในคณะแพทย์ขอนแก่น แล้วก็การไปเที่ยวของเราที่จวดคาเฟ่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากรีวิวอะไรทำคอนเทนต์อะไรคำถามสำหรับคลิป คิว แอนด์ เอ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะคะ
ใช่ เราก็จะเอาคอมเมนต์มาทำเป็น คิว แอนด์ เอ เนาะ แล้วทุกคนก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
ติ๊ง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 บ๊ายบาย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อยากพูดอะไรไหมคะ
จำได้ไหมคะ
Slunflava แกงว่ามันปังใครไม่ปังขนมปัง
I wanna take you out. Ooh, ooh, ooh. Show you what I'm all about.